สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ สลดน้องชายชักปืนกระหน่ำยิงพี่ชายดับคาบ้านค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร้อยตำรวจโทสุภเลิกวงเวียงจันทร์ ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งราย ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ ห้า บ้านเนินทราย ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ก่อนรายงานให้พันตำรวจเอกทิพย์ เข่งคุ้ม รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจโทบรรจบสิงห์สอนศรี รองผู้กำกับการป้องกันสถานีตำรวจภูธรชะอำ พันตำรวจโทธีรพงษ์รักษาเวียง รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ และชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ ชุดสืบสวนจังหวัดเพชรบุรี ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเพชรบุรี กู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าบ้านพักพบร่างของนายอรุณบัววันอายุ สี่สิบสอง ปี ถูกอาวุธปืนยิงที่บริเวณลำตัวหลายนัด นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าบ้าน โดยผู้ก่อเหตุคือนายอนุรัตน์บัววันอายุ สี่สิบ ปี เป็นน้องชายแท้ๆของผู้เสียชีวิต หลังเกิดเหตุได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีออกจากหมู่บ้านไป พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ โดยในที่เกิดเหตุยังพบนายบุรินทร์กิ่งทองอายุ สามสิบเก้า ปี พี่เขยของผู้ก่อเหตุ ถูกลูกหลงถูกกระสุนปืนเข้าที่แขนซ้ายจำนวนหนึ่งนัด ทำให้กระดูกแขนหัก ญาติญาติได้นำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำไปก่อนหน้านี้แล้ว เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบหัวกระสุนปืนขนาด สามแปด ตกอยู่หนึ่งหัว บริเวณกลางถนนที่เกิดเหตุจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามนางอารีบัววันพี่สาวของผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตเล่าว่า ผู้ตายและผู้ก่อเหตุเป็นพี่น้องแท้ๆกัน แต่ทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อยนานกว่าสองปีแล้ว เรื่องภายในครอบครัว ก่อนเกิดเหตุตนได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะด่ากันไปมา จึงเดินออกมาดู และเห็นทั้งคู่มีปากเสียงกันจึงเข้าไปห้ามปราม ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจอดรถจักรยานยนต์และชักอาวุธปืนที่ติดตัวมากระหน่ำยิงใส่ผู้เสียชีวิตหลายนัด จากนั้นได้ขับหลบหนีไป โดยผู้เสียชีวิตได้เดินโซเซไปล้มบริเวณหน้าบ้านของญาติญาติกันอีกคนหนึ่ง และนอนเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว ล่าสุดเมื่อช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า นายอนุรัตน์ บัววัน อายุ สี่สิบ ปี ผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับพันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ พันตำรวจโทบรรจบสิงห์สอนศรี รองผู้กำกับการป้องกันสถานีตำรวจภูธรชะอำ พันตำรวจโทธีรพงษ์รักษาเวียง รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ ในพื้นที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีก่อนนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ เบื้องต้นนายอนุรัตน์รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุลงมือยิงพี่ชายจริง ก่อนเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในทางสาธารณะ ยิงปืนที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เทศบาลนครหัวหินจัดขบวนแห่เทพเจ้าและมังกรประเพณีในเทศกาลตรุษจีนค่ะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหินพร้อมด้วยคณะครู นักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดและประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันจัดกิจกรรมขบวนแห่เทพเจ้าและมังกรประเพณี เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยจีนและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเฝ้ารอชมริ้วขบวนอย่างเนืองแน่นตลอดเส้นทาง คึกคัก บลูพอร์ตจับมือเทศบาลนครหัวหินจัดตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุดอลังการค่ะ บลูพอร์ตหัวหินร่วมกับบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และเทศบาลนครหัวหิน จัดพิธีเปิดงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างยิ่งใหญ่ ณ ลานเดอะสแควร์บลูพอร์ตหัวหิน ท่ามกลางสีสันและบรรยากาศแห่งความสุขและความเป็นสิริมงคล โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานอย่างคึกคัก กิจกรรมภายในงานเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายกับการประกวด Chinese Kids ที่สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับผู้ชมจากความน่ารักของอาตี๋อาหมวยตัวน้อย ในชุดกี่เพ้าสีสันสดใส พร้อมการแสดงโชว์พิเศษที่เติมเต็มบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง ต่อด้วยขบวนแห่เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ เจ้าพ่อสมบูรณ์และเจ้าแม่ทับทิม พร้อมขบวนมังกรสุดอลังการที่เคลื่อนขบวนสร้างสีสันทั่วตัวเมืองหัวหิน ท่ามกลางความสนใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก บรรยากาศที่คึกคักตลอดช่วงเทศกาลไม่เพียงสะท้อนถึงพลังศรัทธาและความเป็นสิริมงคลของตรุษจีน หากยังช่วยเติมชีวิตชีวาและกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวของหัวหินได้อย่างชัดเจน ในช่วงเย็นได้มีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากพณท่านสุวรรณ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย ดอกเตอร์สิทธิชัย สวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหิน นายศุภชัย คุดดำ นายอำเภอหัวหิน คุณวจีกลมเกลี้ยง กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติชาวหัวหินและนักท่องเที่ยวร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยมีกิจกรรมไฮไลท์ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก คือผัดหมี่ซั่วมงคลกระทะยักษ์ เพื่อเสริมความเฮงรับปีใหม่จีน รวมถึงการแสดงเชิดสิงโตและมังกรพ่นไฟสุดตระการตา ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลในเทศกาลตรุษจีน ตามความเชื่อที่สืบทอดกันมา การเชิดสิงโตและมังกรเปรียบเสมือนการนำพาพลังแห่งความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จมาสู่พื้นที่จัดงาน สร้างทั้งความตื่นตาตื่นใจและความอิ่มเอมใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมเฉลิมฉลองในครั้งนี้ ทั้งนี้งานเทศกาลตรุษจีนบลูพอร์ตหัวหิน ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมใหญ่ประจำปีที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้รับการยกระดับรูปแบบการจัดงานให้ยิ่งใหญ่และหลากหลายมากขึ้นในทุกปี เพื่อมอบความสุขความคึกคักและความเป็นสิริมงคลให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งเสริมสร้างสีสันและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองหัวหินในฐานะเมืองท่องเที่ยวคุณภาพ พิธีมอบรางวัลกีฬาแบดมินตันโครงการแข่งขันกีฬาประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สนามแบดมินตันเทศบาลนครหัวหิน สวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกเสมออยู่สำราญ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครหัวหิน เป็นประธานมอบรางวัลการแข่งขันกีฬาแบดมินตัน โครงการแข่งขันกีฬาประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายกันทีแก้วมา ผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬา นายไซนัน นิรมานกูล ผู้อำนวยการกองการแพทย์ นายพงเทพทองพัฒน์ ประธานชมรมแบดมินตันเทศบาลนครหัวหิน ร่วมมอบรางวัล มีนักกีฬาระดับเยาวชนและประชาชนเข้าร่วม จากการที่เทศบาลนครหัวหินร่วมกับสมาคมกีฬาหัวหินและชมรมแบดมินตันเทศบาลนครหัวหิน ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาแบดมินตัน โครงการแข่งขันกีฬาประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมการแข่งขันกีฬาแบดมินตัน ยกระดับทักษะและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมให้ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด และสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชนผ่านกิจกรรมสันทนาการ เมื่อวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามแบดมินตันเทศบาลนครหัวหิน สวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ การแข่งขันแบ่งการแข่งขันออกเป็นสี่สี คือสีม่วง สีฟ้า สีเขียว และสีชมพู มีผู้เข้าร่วมทั้งระดับเยาวชนและประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ผลการแข่งขันทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมสีม่วง คะแนนรวม หกสิบห้า คะแนน รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ทีมสีเขียว คะแนนรวม ห้าสิบห้า คะแนน รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และรองชนะเลิศอันดับที่สอง ทีมสีชมพู คะแนนรวม ห้าสิบ คะแนน รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษประกวดกองเชียร์ดีเด่นได้แก่สีเขียว รับรางวัลเป็นเงินสดจำนวน สามพัน บาท และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV News cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ